สวัสดีค่ะ ต้นอ้อยจากมาดามบิวตี้ฟูลชาแนลเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมารีวิววิธีการปอกสะตอง่ายๆ ฉบับสาวใต้กันค่ะ โดยวิธีการแรกที่จะช่วยให้เราปอกสะตอได้อย่างง่ายดาย เราต้องสังเกตก่อนนะคะว่าสะตอของเราทั้งสองฝั่งฝั่งไหนที่มีลักษณะของเม็ดสะตอนูนมากกว่ากัน จากนั้นก็นำมีดแกะสลักของเรานะคะ มาเป็นตัวช่วยในการปอกนั่นเองค่ะถ้าแบบเป็นมีดชนิดอื่นก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ แต่มีดแกะสลักจะทำให้เราแกะสะตอได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วค่ะ โดยวิธีการต่อมาก็คือใช้ปลายมีดแกะสลักนะคะ ยกขึ้นสูงประมาณ สี่สิบห้า องศา แล้วก็ค่อยๆใช้ปลายมีดคว้านรอบเม็ดสะตอนะคะ ประมาณครึ่งเม็ด หลังจากนั้นก็ค่อยๆใช้มือนะคะ แกะเขาออกมาค่ะ นี่ค่ะก็จะได้ลักษณะเม็ดที่สวยงามแล้วล่ะค่ะ เม็ดต่อไปก็ใช้ปลายมีดแกะสลักเหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆคว้านรอบเม็ดนะคะ เป็นแค่แบบครึ่งเม็ดก็พอนะคะ ไม่ต้องรอบเม็ดทั้งหมด โดยหลังจากนั้นใช้มือนะคะ ค่อยๆแกะเปลือกออกมานี่ค่ะ เราก็จะได้ลักษณะเม็ดสะตอที่สวยงามแล้วล่ะค่ะ ทำแบบนี้วนต่อไปเรื่อยๆจนหมดฝักเลยล่ะค่ะ เราก็จะได้เม็ดสะตอที่สวยงามแล้วล่ะค่ะ ส่วนวิธีการปอกวิธีที่สองนะคะ ก็จะคล้ายกับวิธีแรกเพียงแค่วิธีแรกนั้นเราใช้ปลายมีดแกะสลัก แต่คราวนี้เราใช้ส่วนกลางของมีดแกะสลักนะคะ ค่อยๆปาดลงไป แล้วก็ใช้มือปอกเขาออกมาค่ะ เราก็จะได้เม็ดที่สวยงามเหมือนแบบวิธีการแรกนะคะ นี่ค่ะเริ่มกันใหม่ค่ะ โดยใช้กลางมีดแกะสลักนะคะ ค่อยๆปาดลงไป หลังจากนั้นเราก็ใช้มือนะคะ ค่อยๆปอกเปลือกเขาออกมา นี่ค่ะเราก็จะได้เม็ดสะตอที่สวยงามแล้วค่ะ เราสามารถเลือกใช้วิธีไหนก็ได้ค่ะ ที่เราสะดวกแล้วก็ถนัด ก็จะช่วยทำให้เราทำอาหารและทำกับข้าวอย่างมีความสุขแล้วล่ะค่ะ ใครที่ชอบเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับการทำอาหารและเมนูสุขภาพ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือติชมกันได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากค่ะ สวัสดีค่ะ